เพราะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเศรษฐกิจเราเป็นเศรษฐกิจที่อาจจะซึมๆนะฮะแต่ไม่ได้เป็นเศรษฐกิจที่ถดถอย อย่างน้อยๆก็ยังไม่ถดถอยนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นเศรษฐกิจที่เหมือนในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง
ค่ะ
เพราะวันนี้การล้มละลายของพวกบริษัทต่างๆก็แทบจะไม่มีนะฮะแต่ว่ามันเป็นบริษัทที่อาจจะเติบโตช้าสอดคล้องไปกับเศรษฐกิจที่เติบโตช้า ปัญหาเศรษฐกิจมันอยู่ที่หนี้ครัวเรือนที่เราทราบกันดีนะครับว่าโอเคคนไทยก็เป็นหนี้กันกำลังซื้อก็ไม่มีแต่ว่าก็ยังมีงานทำนะฮะเพียงแต่ว่าเงินเดือนที่ได้มามันจ่ายหนี้หมดนะก็เลยไม่มีเงินที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจ มันมีหลายอย่างที่สามารถทำให้ตลาดหุ้นเรามันขึ้นได้นะครับแต่ว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่เพราะวันนี้มันอยู่ที่ความมั่นใจด้วยอย่างผมบอกตลาดหุ้นราคามันไม่แพงแล้ว แต่ว่าคนต้องมั่นใจก่อน
ค่ะ
นะครับว่า
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ดังนั้นคือจุดที่เราลงมาหนักที่สุดในโลก แล้วก็ valuation ก็ต่ำนะคะ ถูกในรอบ สิบห้า ปี ยี่สิบ ปี สำหรับคุณไพบูลย์ตอนนี้เนี่ย เป็นโอกาสที่ดีในการซื้อแล้วใช่ไหมคะ
ผมว่านะฮะผมว่ามันเป็นจุดที่ ควร ควรจะเริ่มสะสมนะฮะแต่อาจจะไม่ไม่ใช่ซื้อทั้งหมดนะฮะคือวันนี้เนี่ยแน่นอนความที่ มันเปิดกว้างเราสามารถลงทุนที่ไหนก็ได้เนี่ย การกระจายความเสี่ยงก็ยังมีความสำคัญอยู่ ไม่เหมือนในอดีตที่ที่โอ้ยซื้อหุ้นไทยให้หมดเลยผมคิดว่าวันนี้เนี่ย
ค่ะ
แบบนั้นก็คงไม่ได้นะครับเพราะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจไทยกับการเมืองไทยมันก็ยังสูงอยู่นะครับแต่วันนี้ถามว่ามันมีหุ้นที่น่าสนใจในตลาดไหมมันก็มี เยอะพอสมควรที่ มองแล้วเนี่ยโอกาสที่หุ้นเหล่านั้นเนี่ย โอ้จะจะตกหนักๆเลยเนี่ยก็ก็มีโอกาสน้อยนะครับ เพราะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเศรษฐกิจเราเป็นเศรษฐกิจที่อาจจะซึมๆนะฮะแต่ไม่ได้เป็นเศรษฐกิจที่ถดถอย อย่างน้อยๆก็ยังไม่ถดถอยนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นเศรษฐกิจที่
ค่ะ
เหมือนในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับ หรือในวิกฤตต่างๆเนี่ยเพราะวันนี้ การล้มละลายของพวกบริษัทต่างๆก็แทบจะไม่มีนะฮะแต่ว่ามันเป็นบริษัทที่อาจจะเติบโตช้า สอดคล้องไปกับเศรษฐกิจที่เติบโตช้า นั้นเราอยู่ในช่วงของเศรษฐกิจที่มันช้าเติบโตช้าคนก็ไม่อยากจะใช้จ่ายมากนัก นะครับแต่มันไม่ได้เป็นอารมณ์ของ
ค่ะ
เศรษฐกิจที่อยู่ในวิกฤตนะครับคนกังวลว่าจะตกงานพรุ่งนี้ไม่มีงานทำ นู่นนั่นนี่ก็จะทำให้อันนั้นอาจจะมีผลเยอะแต่วันนี้เนี่ยไม่ใช่ทุกคนก็ยังมั่นใจอยู่งานก็คงยังมีอยู่เพียงแต่ว่า มันบรรยากาศมันไม่เอื้อนะครับแล้วก็มันมีตัวแปรเยอะเหลือเกินก็เลยเลือกที่จะไม่ใช้เงินภาคธุรกิจก็เลือกที่ยังไม่ลงทุนนะครับจากเดิมที่ปีที่แล้วเราก็มองว่าปีนี้ จะเป็นปีแห่งการลงทุนละไม่ใช่เฉพาะจากบริษัทไทยแต่บริษัทต่างประเทศเอง เห็นปีที่แล้วนี่ บี โอ ไอ ก็เป็น Record High นะฮะถ้าใครติดตามตัวเลขก็จะเห็นว่า บริษัทที่มาขอส่งเสริม จาก บี โอ ไอ เนี่ยตัวเลขทะลุหนึ่งล้านล้านบาทเป็นครั้งแรกใน น่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะครับ
อืม
ในหนึ่งปีนะครับที่มาทะลุหนึ่งล้านล้านบาทก็หมายความว่าอะไรครับปีที่แล้วเป็นปีที่ขอ ส่งเสริมเนี่ยปีนี้ปีถัดไปก็ต้องเป็นปีที่เขาลงเงิน แต่ผมก็เชื่อวันนี้หลายๆบริษัทก็เลือกที่จะชะลอไปก่อน หนึ่งก็ไม่รู้ว่าทรัมป์จะเอายังไงกับประเทศไทย สองไม่รู้ว่าการเมืองเราจะเป็นยังไงสามก็ไม่รู้ว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันจะโตแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆไปอีกนานแค่ไหน เหล่านี้ก็เลยทำให้ บริษัทต่างๆก็เลือกที่จะชะลอมันก็เลยเป็นอารมณ์ของเศรษฐกิจที่ มันก็เลยซึมๆนิ่งๆเหมือนที่เราเห็นและดันมาโดน
อืม
นักท่องเที่ยวที่มีไอ้ไอ้ไอ้เรื่องของจีนที่เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย แล้วก็ เดินทางมาน้อยลงนะครับก็เลยเป็นปัญหาที่มันก็ต่อเนื่องกันมาเยอะนะครับมันก็มาเจอกันตอนนี้พอดี
ค่ะ แต่แสดงว่ามุมของคุณไพบูลย์เนี่ยมันเป็นเศรษฐกิจที่ชะลอโตช้าแต่ว่าไม่ได้วิกฤตใช่ไหมคะ ไม่ใช่ crisis ไม่ใช่ช็อคที่จะมีผลกระทบรุนแรงเหมือนกับที่เราเคยเจอโควิดซับไพรม์ต้มยำกุ้ง เราไม่ได้อยู่ในสภาพแบบนั้น
คือถ้าผมดูจากตัวเลขของบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เอาแค่เก้าร้อยบริษัทเพราะตัวเลขอื่นนี่ก็อาจจะไม่เห็นเท่าไหร่เนี่ยในเก้าร้อยบริษัทเนี่ย มีน้อยบริษัทมากนะฮะที่อาจจะ มีความเปราะบางหรือว่ามีความไม่แข็งแรง ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นบริษัทที่แข็งแรงนะครับในแง่ของไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนหนี้ก็ไม่ได้สูง ดี อี ratio ก็ไม่ได้สูง กระแสเงินสดก็ยังดีอยู่นะครับส่วนใหญ่ เพียงแต่ว่าเลือกที่จะไม่ลงทุนเพิ่มไงเลือกที่จะไม่ได้เติบโตอะไรมากมาย conservative กันธนาคารวันนี้บ้านเราแข็งแรงมากนะครับถ้าดูในแง่ บี ไอ เอส ratio อะไรเนี่ยสูงมากๆเลยแต่ก็เลือกที่จะไม่ปล่อยกู้ไงก็เลยมีเงินมาจ่ายปันผลเยอะอย่างว่าแบงก์ใหญ่ส่วนใหญ่ก็จ่ายปันผลเพราะว่าเขาก็มีสภาพคล่องเหลือไม่รู้จะทำอะไร
อืม
ไม่ปล่อยกู้เพราะยังกังวลอยู่ก็จ่ายเงินปันผลคืนให้ผู้ถือหุ้นไปเพราะยังไม่ได้ใช้เงินก้อนนี้ก็จ่ายเอาไปก่อน หลายๆบริษัทก็มีการซื้อหุ้นคืนนะครับ
อืม
และการซื้อหุ้นคืนก็ส่อว่าอะไรครับสภาพคล่องเขาเหลือเยอะมากเขาไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรเช่นเดียวกันก็ซื้อหุ้นคืนก็เป็นการ
ค่ะ
ทำให้ราคาหุ้นมันดีขึ้นด้วยนะครับฉะนั้นถ้าดูแบบนี้แล้วเนี่ย แล้วก็ดูสังเกตดูในแง่ของอัตราการว่างงานก็ดีนะครับหรืออะไรต่างๆก็ดีเนี่ยมันยังไม่ได้ส่อถึงว่า
อืม
เศรษฐกิจเริ่มมีปัญหาหนักนะครับแต่แน่นอน ปัญหาเศรษฐกิจมันอยู่ที่หนี้ครัวเรือนที่เราทราบกันดีนะครับว่าโอเคคนไทยก็เป็นหนี้กันกำลังซื้อก็ไม่มีแต่ว่าก็ยังมีงานทำนะฮะเพียงแต่ว่าเงินเดือนที่ได้มาจ่ายหนี้หมดนะก็เลยไม่มีเงินที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจอะไรกันนะครับก็ ก็ต้องใช้เวลาแก้แต่ว่า รัฐบาลนี้ก็เข้าใจปัญหาดีแบงก์ชาติเข้าใจปัญหาดีแล้วก็จะมีก็เห็นเริ่มเห็นเห็นมีหลายมาตรการออกมา คุณสู้เราช่วยอะไรเนี่ยครับหลายๆอย่างที่พยายามที่จะมา ทำให้ตัวเลขนี้มันมันกดลงไปให้มันลดลงลดลงนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปผมคิดว่าจริงตัวแปรสำคัญสุดก็คือการเจรจากับสหรัฐด้วยนะครับก็หวังว่าจะได้ผลดีออกมาคำว่าผลดีก็คือว่าเราก็ไม่ได้เสียเปรียบคู่แข่งเรานะครับเราไม่สามารถเดาใจสหรัฐได้ว่าเขาจะเก็บอัตราที่เท่าไหร่แต่ขอให้เราไม่สูงกว่าเขานะครับ ก็ยังทำให้เราสามารถแข่งขันได้ ก็คง วันนี้ยังมีหลายตัวแปรอยู่แต่ก็เชื่อว่า หลายๆบริษัทนี่เขาก็ยังมั่นคงแข็งแรงอยู่นะครับแล้วก็มีความน่าสนใจในการเข้าไปลงทุนนะแต่โอกาสที่เห็น index เนี่ยขึ้นแรงๆเนี่ยผมคิดก็ยังไม่มีนะฮะ งั้นวันนี้คงเป็นการเป็นปีของแห่งการสะสมค่อยๆสะสมหุ้นนะครับแล้วก็
ค่ะ
อาจจะ หวังเงินปันผลไปก่อนนะครับส่วน Capital Gain เนี่ยมันจะมาเมื่อ เมื่อ มันต้องมี จุดเปลี่ยนอะไรที่คุณกีตาร์ถามผมผมก็ไม่รู้มันจะเป็นอะไรนะเหมือนแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยมันก็มักจะมองไม่เห็นนะฮะไอ้พวกจุดเปลี่ยนต่างๆที่จะมา เอ่อเวลามันมาแล้วมันถึงจะเห็น
ค่ะ
เอ่ออย่างยกตัวอย่างตลาดหุ้นฮ่องกง สองสาม ปีที่แล้วทุกคนโอ้มันแย่นะครับแย่พอๆกับเราเลยลงทุกปีเลยอยู่ในปีที่แล้วโอ้ก็กระแสเงินเข้าไป เยอะแล้วมาได้จุดติดอีกปีนี้พอมีเรื่อง DeepSeek มีอะไรเนี่ยทำให้คนกลับมามองหุ้นจีนมองหุ้น tech ที่ list อยู่ในฮ่องกง แล้วก็มีตลาด ไอ พี โอ เขาเปิดกว้างทันทีแล้วมีหุ้น ไอ พี โอ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งเข้ามาแล้วมัน perform ได้ดีตอนนี้ขึ้นกันไม่หยุดเลย ตลาดหุ้นฮ่องกงจากที่คนมองว่า write off ไปแล้ว <laughs> ว่ามันไม่ได้เรื่องเลยคล้ายๆตลาดหุ้นไทยณวันนี้นะครับลงปี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาหลายปีต่อเนื่องเลย พอเขาเจอตั้งแต่ไอ้ไอ้ที่เขามีชุมนุม ถือร่มอะไรกันแล้วก็ต่อเนื่องมาจนเจอโควิดนะครับเพราะเขานโยบายเดียวกับจีนล็อกดาวน์นานมากนะครับจนส่งผลเสียหายเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็เขาใช้นโยบาย การเงินเขาที่ผูกติดกับสหรัฐอีกนั่นเป็นเป็นเป็นอีกปัญหาหนึ่งเพราะว่าเขาเขาเขายังใช้เหมือนเหมือนตะกร้าเงินเหมือนที่เราเคยใช้สมัยก่อนแต่เขาคนละระบบนะครับแต่ว่าเงินเขาเนี่ยผูกติดกับดอลลาร์อยู่ก็แปลว่าเขาก็ต้องทำนโยบายการเงินเหมือนเหมือนสหรัฐแต่สหรัฐเศรษฐกิจดีของเขาเศรษฐกิจไม่ดี
ค่ะ
เขากำ ไปไปทำนโยบายเดียวกันก็เลยยิ่งทบยิ่งยิ่งถาทำให้เศรษฐกิจเขามีปัญหาแต่ว่าตลาดหุ้นยัง perform ได้ดีมากๆนะครับอันนี้ฉันอันนี้มันตอบว่ายิ่งวันนี้เนี่ยผมคิดว่าเงินเนี่ยมันพร้อมที่จะ move ถ้ามันขอให้มันมีเรื่องราวอะไรที่มัน มันดูดีขึ้นครับ
ค่ะนี่แหละค่ะคำถามคือมันจะเป็นเรื่องอะไรนะคะคือถ้าพอจะ พอจะประมาณการนะคะหรือว่าพอจะเอ่อ มอง catalyst นะคะมันอาจจะเป็นอะไรได้บ้างคะคุณไพบูลย์ที่จะทำให้หุ้นไทยตลาดไทยเนี่ยมาถึงจุดที่เป็นจุดพลิกผันมันจะเป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่าแบบที่เกาหลีใต้เคยเจอการเมืองมาหนักๆแล้วก็พอผ่านได้นะคะหุ้นเขาก็ไปเลยนะคะอย่างฮ่องกงก็อย่างที่คุณไพบูลย์พูดถึงว่าพอมี flow ไหลเข้ามาพอมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลคือมันต้องมี catalyst บางอย่างนะคะหุ้นของยุโรป จี ดี พี ก็ไม่โตเลยนะคะแต่พอเพิ่มงบการคลังใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายหุ้นก็ขึ้นนะคะมันดูมีสิ่งที่มันต้องเป็น catalyst ใหม่เข้ามา
ผมผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างปีที่แล้วเนี่ยถ้าถ้าคุณกีตาร์จำได้เนี่ย พอคุณแพแพทองธารขึ้นมาใหม่ๆเนี่ย แล้วมีวันหนึ่งที่คุณทักษิณแกไปงานสัมมนาแล้วแกก็พูดสิบแปดมาตรการของแก หนึ่งพันห้าร้อย จุดเลย <laughs> ก็คือ มันทันทีอ่ะมันมันขึ้นได้แค่มันมันมันส่อถึงอะไรมันส่อถึงว่าผมคิดจริงๆ นักลงทุนพร้อมอ่ะ แต่ว่าโอเค
อืม
วันนั้นพอขึ้นไปแล้วเนี่ยหลายๆอย่างมันไม่ไม่เป็นไปตามที่ที่ที่พูดเอาไว้ไงมันก็เลยมันก็เลยลงมาใหม่นะครับ
ค่ะ
อย่างวันนี้เนี่ยถามผมมันมีหลายอย่างที่สามารถทำให้ตลาดหุ้นเรามันขึ้นได้นะครับแต่ว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่เพราะวันนี้มันอยู่ที่ความมั่นใจด้วยอย่างผมบอกตลาดหุ้นราคามันไม่แพงละ แต่ว่าคนต้องมั่นใจก่อน
ค่ะ
นะครับว่า วิธีแนวทางในการแก้ปัญหาและคนก็รู้แล้วปัญหาเราคืออะไรถ้าเรามีแนวทางในการที่จะแก้ปัญหาที่ตอบโจทย์ชัดเจนเนี่ยผมคิดตลาดหุ้นก็พร้อม พร้อมที่พร้อมที่จะขึ้นนะครับ วันนี้ก็ตอบไม่ได้ว่ามันจะมาจากจุดไหน แต่ว่ามันก็ การมันมันก็เป็นปกติของตลาดหุ้นอยู่แล้วที่มักจะไม่ไม่เห็นก่อนเพราะถ้าเห็นกันก่อนเนี่ยมันก็จะมันก็จะขึ้นไปแล้ว <laughs> เห็นกันก่อนเนี่ยวันนี้ก็ไม่ต้องวิเคราะห์กันมันก็จะขึ้นไปแล้วนะครับ
อืม
เอ่อฉะนั้นมันมักจะเป็นอะไรที่ไม่เห็นนะครับเอ่อแต่ก็คาดว่ามันน่าจะมาแนวแนวนี้ก็คือแนวแนวของอ่าอาจจะเป็นว่าถ้าเผื่อสมมุติอ่าผลักดันงบประมาณเสร็จ ทำคุยกับทรัมป์เรียบร้อยดี ผ่าน งบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจออกมา ยุบสภานะครับโอ้แล้วก็ จะอันนั้นอาจจะทำให้ตลาดหุ้นตื่นเต้นก็ได้ว่าโอเคจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับหรือว่านโยบายหาเสียงต่างๆอะไรเหล่านี้ผมคิดว่ามันตอบไม่ได้หรืออยู่ดีๆนะครับ
อืม
มาตรการต่างๆที่ทำในช่วงนี้โอ้โหมันส่งออกดอกออกผลที่ทำให้คนมั่นใจขึ้นนะครับก็ก็เป็นไปได้อีก นะครับมัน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 ตอบไม่ได้เท่าไหร่นะครับว่ามันจะเป็นตรงไหนแต่ผมคิดว่ามันก็หนีไม่พ้นอะเรื่องความมั่นใจ เรื่องที่มันจะกระตุ้นทำให้นักลงทุนเกิดความมั่นใจมากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะแต่สุดท้ายเนี่ยเมื่อมี Catalyst มาเนี่ยเราพร้อมที่จะขึ้นจริงๆไหมคะคุณไพบูลย์คะอย่างฮ่องกงอย่างเกาหลีเนี่ยเอ่อเขามีหุ้นเทคเขามีการ growth ของตัวบริษัทจดทะเบียนพอสมควรนะคะแต่ว่าของเราเนี่ยมันเหมือนมันต่างกันมาหรือเปล่านะคะไม่งั้นมันก็จะเป็นปัจจัยที่โยนเข้ามาหุ้นขึ้นวันสองวันเดือนหนึ่งแล้วก็ก็เงียบไป
ผมคิดว่าจริงๆวันนี้ ตลาดทรัพย์เองเขาก็เขาก็ลุกขึ้นมาทำไอ้โครงการ Jump Plus นะฮะ ก็คือพยายามที่จะ ทำยังไงให้ให้ให้บริษัทไทยเนี่ย มันสะท้อน ถึง มูลค่าทางพื้นฐานของของแต่ละคนนะครับคำว่า Jump Plus เนี่ยก็คือว่าเขาก็พยายามที่จะส่งเสริมให้บริษัทต่างๆเนี่ยมีแผนธุรกิจที่ชัดเจนในสามปีข้างหน้าแล้วก็สื่อสารแผนเหล่านั้นแผนที่จะทำให้เติบโตนะฮะคือเหมือนคล้ายๆว่าบังคับให้ทุกคนคิดว่าจะโตยังไงอ่ะภายในสามปีที่จะทำให้ราคาหุ้นคุณดีขึ้นให้มูลค่าหุ้นคุณสูงขึ้นคล้ายๆกับที่หลายๆประเทศเขาทำแล้วนะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นเกาหลีที่เขาทำสำเร็จนะครับอย่างญี่ปุ่นเวลาทำเสร็จ ไม่กี่ปีให้หลังเนี่ยราคาหุ้นเขา record high เลยนะครับขึ้นไป สี่หมื่น จุดที่เราเห็นเนี่ย ของไทยก็ทำเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ตลาดทรัพย์ kick off ไอโครงการนี้แล้ว Jump Plus ของเขาเนี่ยนะครับ ก็เริ่มที่จะให้บริษัทต่างๆเริ่มสมัครเข้าโครงการนี้แล้วก็จะเริ่มทำสิ่งเหล่านี้ออกมาผมคิดว่ามันก็ทำสอดสอดคล้องกันไปจริงทางรัฐบาลนี้เนี่ยก็ต้องก็ต้องยอมรับว่าเขาพยายามที่จะสร้าง demand เข้ามาผ่านกองทุน อี เอส จี อะไรต่างๆเนี่ย แต่ว่าก็โชคไม่ดีที่สภาพตลาดมันมันไม่เอื้อนะครับก็เลยทำให้เงินไหลเข้ามาน้อยเกินไปเนี่ย ผมคิดว่า วันนี้ถ้าเราแก้ปัญหาฝั่ง supply ฝั่ง demand ก็ต้องหาเข้ามาเติมเพิ่มนะครับวันนี้มันก็จะมีมีหลายกองทุนในประเทศเองเนี่ยครับที่ยังถือหุ้นไทยน้อยมาก นี่อาจจะเป็นจังหวะที่เขาอาจจะเลือกที่จะปรับเข้ามาถ้าเขาเริ่มเห็นเวลาเวลามันเห็นสัญญาณอะไรที่ว่ามันมันจะดีขึ้นเนี่ยผมคิดว่า เงินเหล่านี้ก็พร้อมที่จะเข้ามาเพราะเงินเหล่านี้เงินส่วนใหญ่เนี่ยของคนที่เขาบริหาร แบบกระจายความเสี่ยงเนี่ยเขาได้กำไรเยอะนะครับจากการไปลงทุนต่างประเทศอ่ะ
ค่ะ
แล้วรัฐบาลนี้ก็จะมีมีเข้าใจว่าจะมีการออกประกาศเร็วๆนี้ที่ถ้าเราเอาเงินที่อยู่ต่างประเทศกลับเข้ามาเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีแล้วนะครับในช่วงนี้ปีสองปีนี้ก็เพื่อที่อยากจะให้เอาเงินเราเงินก้อนนี้กลับเข้ามาลงทุนในหุ้นไทยวันนี้ก็มีความพยายามนะครับที่พยายามจะดึงเม็ดเงินต่างๆให้เข้ามาสู่หุ้นไทย ฉะนั้นถ้ามันทำตรงนั้นได้ควบคู่ไปกับ แก้ปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดทรัพย์ก็พยายามที่จะทำให้ บริษัทไทยที่อยู่ในตลาดทรัพย์ของเราเองเนี่ยมันมี visibility สูงขึ้นในสายตาของทุกคนให้มองเห็นมากขึ้นว่าคุณค่าบริษัทของเขาอยู่ที่ไหนเนี่ย อันนี้เหล่านี้อาจจะเป็น catalyst ก็ได้ที่เราอาจจะคิดว่าวันนี้มันอาจจะยังไม่ออกดอกออกผลแต่ว่ามันก็เริ่ม อย่างน้อยมันเริ่มมีการทำอะไรแล้วนะครับเป็นการวาง foundation แต่ว่า สำคัญที่สุดก็อยู่ที่รัฐบาลจะต้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ได้ด้วยนะครับตรงนั้นนะถ้าทำได้เนี่ยผมคิดว่ามันก็พร้อมที่จะไปแต่วันนี้ถามว่า จะ take off เลยไหมก็คงยังยังยังไม่ใช่นะ ต้องต้องเตือนกันนิดนึงนะผมคิดคงยากที่เห็นตลาดหุ้นไทย take off แรงๆช่วงนี้คงไม่ใช่คงเป็นการช่วยพยายามจะ build ฐานขอให้ไม่ค่อยอยู่ในระดับนี้ให้มันยืนได้แล้วค่อยๆขึ้นทีละนิดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น scenario ที่อาจจะเป็นไปได้มากกว่า
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ